จริงๆแล้วพจมานไม่ใช่คนดีนะคะไม่ใช่นางเอก
อืม
จริงๆแล้วในแง่จิตวิทยาพจมานเป็นคนสับสนในจิตใจ
คุณหญิงก็ดีผมก็ดี
อืม
เราเปลี่ยนชนชั้นเพราะการศึกษา
อืม
แต่จะมีปลากี่ตัวที่หลุดร่างแหของสังคม
อืม
บ้านทรายทองพจมานสว่างวงศ์เป็นตัวแทนที่ดีเลยที่เข้าไปต่อสู้แล้วทันทีทันใดชนะ
อืม
พจน์เป็นลูกพ่อแต่พจนากับพจนีเป็นลูกแม่แบ่งแยกเด็ดขาดอันนี้อันนี้ใช้ไม่ได้เลยในแง่ของของการที่จะเป็นพ่อที่ดี
อืม
บ้านทรายทองนี่นะคะกอของกอสุรางคนางที่ทำทำกันมาเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยก็บ้านทรายทองแต่คนละเรื่องเดียวกัน
จำไฟเม็ดนี้ได้ดีผมจำได้ตอนที่คุณป้าเล่นเป็นบทหญิงเล็กเนี่ยนะโอ้โหอินมากเลย
แล้วกัน
พอเล่น ละครออกฉายปุ๊บที่คนเขาเรียกว่าไม่อยากเห็นหน้าคุณป้ากันทั้งเมืองเลย
ที่ไหนได้ฮะคุณหมอฮะ
ครับ
บางคนเขย่งดูเลยค่ะ ว่าหญิงเล็กจะออกมาในลักษณะไหน
อืมจะร้ายยังไงใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะคือรอบนึงเนี่ยจะมีละครเล่นราวๆสิบสี่หรือสิบห้าวันนะคะ
อื ม ครับ
แล้วก็ต่อไปจะเป็นของอีกคณะหนึ่งคือศิวรมแล้วต่อไปก็จะเป็นของอัศวินเปลี่ยนเรื่อง
อืม อืม
อืม
กันไป
อืม
ค่ะ
แต่คราวนี้ไม่อย่างนั้นค่ะบ้านทรายทองของศิวรม
ครับ
ต่อไปบ้านทรายทองอีก
อืม
อืม
เล่นซ้ำ
ซ้ำค่ะ
อืมเล่นซ้ำเลย
เพราะคนอยากดู
คือแทนที่จะเปลี่ยนเรื่องไม่เปลี่ยนเวที
อืมอืมเอ๊ะแล้วคุณอรัญญาเล่นเป็นพจมานยุคไหนครับเนี่ย
ทีวีค่ะ
อ่า
ยุคทีวีแล้ว
อ๋อ
ทีวี
สองพันห้าร้อย
ยุคทีวี
ช่อง
สิบเอ็ด
แล้ว
สี่ค่ะ
ตอนตอนนั้นพศอะไรครับที่ทำเป็นละครเวทีเนี่ย
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
แม่เล่นกับคุณสวรีไงคะแล้วก็พออีกสิบปีมาแล้วเนี่ยถึงได้เอาหนูเปียกเข้ามาเล่นก็ตอนนั้นดิฉันก็เล่นเป็นหญิงเล็กอีก
อืม ครับ ครับ
อืม
ตอนนั้นเล่นหนังค่ะแล้วก็เพลิน
อืม
นักกันอยากให้มาลองเล่นละครพจมานจะไม่ร้ายค่ะแต่จะเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง
อืม ครับ
นะคะแต่ไม่ใช่แข็งกระด้างทนง
อืม
อยู่ในศักดิ์ศรีของตัวของตัวของเขาเองมันก็จะมีการโต้ตอบก็เป็นไปตามบทละครนะคะ
อืม อะไรนะฮะเด็กล้างคอกหมู
นี่ค่ะ อ่าเรามีนี่
นะฮะ มาเป็นสะใภ้หรือ
ค่ะ
นายแบงค์
เป็นพจมานนาย
ค่ะ
อ่า
แบงค์นะฮะ
อันนั้นเป็นความจริงค่ะ
อันนี้นี่ ล้างคอกหมูถึงขนาดลงมือล้างเลยแสดงว่าสมัยนั้นลำบากมาก
ใช่ค่ะ ค่ะล้างคอกหมูเลี้ยงหมู
อืม ครับ
นะคะต้มข้าวหมูเก็บผักหมู
ทำมาหมดแล้ว
อืม
ค่ะ
เป็น
เพื่อ
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมแล้วก็เรียนโรงเรียนวัดค่ะ นั่งเรียนกับศาลาวัดเลย
อะไรคะทำให้ไปเรียนต่อถึงต่างประเทศได้คะ
อยู่บ้านนอกก็อยากเข้ากรุงเทพพอเข้ากรุงเทพแล้วก็คิดว่าชาตินี้ขอให้ได้ไปเมืองนอกสักครั้งหนึ่ง
อืมมีความมุ่งมั่นนะ
<laughs> ความมุ่งมั่นค่ะ
มีความมุ่งมั่นแล้ว
ค่ะ
สอบชิงทุนเหรอคะ
ก็ทำได้สำเร็จ
ค่ะค่ะ
เข้ามาในสะใภ้ครอบครัวคนจีนนะเจ้าสัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
พบลักษณะแบบ คุณหญิงเล็กนะฮะ
<laughs>
อะไร
เออ
หม่อมแม่พรรณรายอะไรเงี้ย
หม่อมหม่อมพรรณราย
ค่ะ
มีไหมครับ
เจอไหมคะ
เน้นโชคดีครอบครัวก็รักแล้วก็
อืม
เอ็นดู
ครับ
เน้นเหมือนลูกคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เพราะว่าเน้นได้รับการอบรมจากที่บ้านเนี่ยก็เราก็ปฏิบัติต่อพ่อแม่ของสามี
ครับ ครับ
เช่นเดียวกันกับปฏิบัติกับพ่อแม่ตัวเอง
แล้วคุณชายกลางนี่ดูแลเอาใจใส่แบบคุณชายกลางจริงๆในหนังหรือเปล่าครับ
<laughs> เป็นคนที่เอาใจใส่แล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจมากทีเดียวค่ะนั้นต้องต้องพูดว่าอย่างนั้นนะคะ
อืม ครับ
ค่ะสนับสนุนเน้นในทุกๆด้าน
อืม
ค่ะแล้วก็ช่วยกันดูแลลูก
ครับ
ตอนที่มีลูกด้วยกันครั้งแรกเนี่ยนะคะเราเลี้ยงลูกเองแล้วก็กลางคืนนี่ต้องผลัดกันขึ้นมาเปลี่ยนผ้าอ้อม
อืม ไม่มีคนช่วยเลี้ยงขนาด
อืม
อยู่ที่อังกฤษค่ะตอนนั้นค่ะ
อ๋อตอนอยู่ที่อังกฤษ
อืม
ค่ะ
นะครับ
คือ
เพราะฉะนั้นก็ได้ร่วมใช้ชีวิตร่วมกันที่ค่อนข้างปกติ
อืม
เกิดมาจากดินแล้วนั้นได้มาอยู่จนทุกวันนี้จนถึงขณะนี้
ค่ะ
เพราะว่าแผ่นดินนี้ให้เรียนมา
อืม
นั้นมีโอกาสที่จะตอบแทนคุณแผ่นดินนั้นก็ทำทุกทุกอย่างนั้นอยากจะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถที่จะพัฒนาบ้านนี้เมืองนี้
ค่ะ
ครับ
ให้มีคุณภาพของคนดีขึ้นคุณภาพบ้านเมืองดีขึ้น
อืม
อ้าว มาแล้วครับ โอ้โหหิ้วฉลอมมาเลย
สวัสดีครับ
<laughs> จะมาให้
มา
อาจารย์
พจมานใช่ไหม
อาจารย์คะพจพจมานเป็นคนหิ้วนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
พจมานเขาลืมไว้ผมเลย
อืมชายกลางเลยเอามา
เอามาให้พจมาน
โอ้ย
หิ้วหิ้ว
ครับ
กราบขอบพระคุณมากค่ะตอนเล็กๆก็ขายผลไม้ที่ข้างรถไฟนะคะ
มาให้
เหรอคะ
โอ้หิ้วฉลอมอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะใส่ฉลอมหิ้วฉลอมอย่างนี้ไปขาย
อืม
ละครเรื่องนี้เนี่ยสะท้อนความแตกต่างในสังคมไทยชัดเจน
อืม
และผมคิดว่าตราบใดก็ตามที่สังคมไทยยังมีความแตกต่างในชนชั้นนะครับ
ครับ
ละครเรื่องนี้ก็จะฮิตตลอดไปเพราะว่าคนดูมักจะแทนตัวเองแทนนางเอก
ครับ
แล้วก็ลุ้นช่วยนางเอกเพราะฉะนั้นอยากจะสบายแล้วก็เห็นชนชั้นสูงเนี่ยเขาสบาย
อืม
พระเอกคือนักเรียนนอกคาบไม้มันมันมันเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นสูง
อืม อืม อืม
แล้วก็สัญลักษณ์ของคนที่ประสบความสำเร็จและตอนจบเนี่ยนางเอกชนะมันใช่เลย
อืม
อืม
อาจารย์เจิมนี่ผมก็รู้สึกก็เป็น เป็นเด็กบ้านนอกเหมือนกันใช่ไหมผมอ่านประวัติเนี่ยใช่ไหมฮะคล้ายๆกับว่าทั้งสองท่านเนี่ยคล้ายๆกันโตมาจากเด็ก
ใช่ครับ
เลยมาเจอกันที่นี่
บ้านนอกที่ ที่ ที่ไม่ได้มีมองดูแล้วจริงๆอนาคตมองไม่เห็นนะตอนเด็กๆไม่
ไม่มีชนชั้นคือพวกไพร่
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ถ้าพูดกันตรงๆ
อย่าอย่าพูดอย่างนั้นสิคะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะคะวันหนึ่ง
โอ้
ครับ
มันก็สำเร็จวันหนึ่งก็ถึงดวงดาวได้
อืม
แต่วันหนึ่งที่สำเร็จและถึงดวงดาวได้มันบอกอันหนึ่งคือการศึกษาเปลี่ยนชนชั้นคนได้
อืม
คุณหญิงก็ดีผมก็ดี
อืม
เราเปลี่ยนชนชั้นเพราะการศึกษา
อืม
แต่จะมีปลากี่ตัวที่หลุดล่างแหของสังคม
ถ้า
อืม
คือปลาที่โชคดีอย่างคุณหญิงปลาที่โชคดีเป็นเจิมศักดิ์
อาจารย์
อืม
ขณะนี้มีคนอยากเปลี่ยนชนชั้นเยอะเลยแต่ว่าปากกัดตีนถีบลำบากแต่ไม่สามารถจะขึ้นได้
อืม อืม
บ้านทรายทองพจมานสว่างวงเป็นตัวแทนที่ดีเลยที่เข้าไปต่อสู้แล้วทันทีทันใด
อืม
ชนะโอ้โหมันสะใจ
ละครที่ก้าวร้าวตัวแสดงที่ก้าวร้าวพฤติกรรมที่ก้าวร้าวคนจะชอบดูมากกว่า
อืม
ละครที่พูดจาไพเราะนะคะเป็นความ
อืม
ถ้าเป็นกตัญญูก็ต้องเป็นกตัญญูในลักษณะไม่ใช่แบบพจมานในชีวิตจริงนะคะไม่มีใครที่ดีเลิศประเสริฐสุดทุกอย่างหรือเลวร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างแต่นี่คือละครละครต้องการจะชี้ให้เห็นว่าเลวก็เลวไป
ครับ ไปหมดทุกเรื่อง ครับ อืม
ดีก็ดีไปแต่ดิฉันอยากจะ
ครับ
มองในแง่ว่าจริงๆแล้วพจมานไม่ใช่คนดีนะคะไม่ใช่นางเอก
อืม
อืม
จริงๆแล้วในแง่จิตวิทยาพจมานเป็นคนสับสนในจิตใจนะคะ
อ้าว งั้นเหรอครับ?
ค่ะ
ค่ะคือภายในอ่อนแอนะคะ
ครับ
แต่ก็แสดงให้เห็นว่าฉันเนี่ยเป็นคน
เข้มแข็ง
เข้มแข็งอดทนมีมานะสังเกตไหมคะ
อืม
ถ้าอ่านจริงๆแล้วพจมานจะเป็นลมเนี่ยสามครั้งสี่ครั้งเรื่องนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะคะก็เป็นลม
อืมๆ อืม อือฮึ
เพราะเราไม่สามารถจะเป็นลมอะไรได้ง่ายๆแต่นี่คือละครนี่คือนวนิยาย
อืม
แต่ว่าฉากข้างนอกเนี่ยว่าจะเป็นคน กล้าเป็นคนที่ว่าใครอย่ามาว่าพ่อฉันนะ
อืม
อืม
ฉันจะเล่นงานไปนะนะคะก็ก็มีอยู่เรื่องเดียวนะคะ
อืม อืม
ทีนี้
มันเป็นการกลบปมด้อยหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วเขาเขามีอะไรลึกๆนะคะในแง่จิตวิทยาเราบอกว่าเขาก็เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นบุคลิกภาพสองด้าน
ปมหนึ่งเนี่ยแม่เนี่ยถูกเรียกว่าเป็นพวกบ้านนอก
เป็นไพร่
อืม
พวกไพร่
อืม
ไร้การศึกษา
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
ก็กลับมารู้ทีหลังว่าตัวเองเนี่ยพินิจนำ
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า identify
กับ
กับ กับสิ่งที่สูงกว่า
อ่า
อืม
ถ้าใครว่าพ่อไม่ได้แต่ใครว่าแม่เฉยๆ
อา
ค่ะ
อืม
เห็นไหม
ซึ่งผิดปกตินะคะเด็กผู้หญิงควรจะรักแม่นะคะและอีกประการหนึ่งที่ท่านมองว่าในละครเรื่องนี้เนี่ยค่ะจะวางบทบาทพ่อหรือแม่เนี่ยผิดหมดเลยนะคะ
อืม อืมอืม อืมอืม อืม
พ่อของพจมานเนี่ย จะถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่พจมานแต่ละเลยพจนาซึ่งเป็นลูกชายคนเดียว
อืม อืม
และก็พจนีซึ่งเป็น
ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้
ลูกสาวคนเล็กซึ่งไม่น่าเป็นไปได้
ค่ะ
อืม
เรียกว่าในยุคปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เมื่อ ห้าสิบสาม ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ไม่ไม่มีทางนะคะว่าครอบครัวคนไทยเนี่ยจะให้ความสำคัญแก่ลูกสาว
มากกว่าลูกชาย
มากกว่าลูกชายเพราะฉะนั้น
อืมอืม
การที่พ่อบอกว่าพจน์เป็นลูกพ่อแต่พจนากับพจนีเป็นลูกแม่แบ่งแยกเด็ดขาดอันนี้อันนี้ใช้ไม่ได้เลยในแง่ของของการที่จะเป็นพ่อที่ดีนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ทางหม่อมพรรณรายหม่อมพรรณรายนะดิฉัน
แต่ว่า
ครับ
คือดรพรรณราย
<laughs>
หม่อมพรรณรายก็เหมือนกันเราก็ไม่เข้าใจเลยว่ามีลูกสี่คนเนี่ยไม่ได้รักลูกเท่ากันสักคนเดียวเลยนะคะ
อืม
อืมอืม
ก็เป็นตัวอย่างของแม่ที่ไม่ดีว่าทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะเลี้ยงลูกผิดทั้งคู่เลย
อืมทั้งสองครอบครัวเลย
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
ในธรรมเนียมไทยแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าผู้หญิงแต่งงานเอาสามีเข้าบ้าน
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่พ่อแม่จะให้ความสำคัญกับลูกสาวนี่ก็ไม่น่าจะผิดปกติไหมคะ
อืม
คืออย่างคนจีนเนี่ยนะคะเขาจะรักลูกผู้ชายมาก
อืม อืมเพราะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเอาเข้าลูกหาลูกสะใภ้เข้าบ้าน
เขาลูกสาวเข้าบ้านเอาลูกสะใภ้เข้าบ้าน อืม
ค่ะ
ตรงนี้จะถือว่ามีส่วนไหมคะ
แต่วัฒนธรรมไม่พระวัฒนธรรมไทยไม่เกี่ยวแต่วัฒนธรรมไทยนั้นจะเห็นคุณค่าของลูกชาย
อืม
มากกว่าลูกสาวอย่างแน่นอน
ระบบอุปถัมภ์มันทำงานอย่างนี้เนี่ยคนก็เลยเห็นว่า
อืม อืม
คนที่เป็นอยู่ข้างบนเนี่ยมีความสำคัญ
ครับ
แต่ระบบถ้าจะปฏิรูปการศึกษาได้นะครับมันเป็นการกระจายอำนาจ
ครับ อืม
ทางการศึกษาด้วย
อืม
จากข้างบนลงมาหา ตัวนักเรียนเอง
อืม
ลงมาหาชาวบ้านให้เขามีโอกาสในการจัดการศึกษา